สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ชัยสายฮาเนี่ยก็จะมาเล่นเกมนี้นี้กันนะครับคือเกมซินดิ c เ t ตนั่นเองนะคือเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวยิงมุมมองบุคคลที่1นนะครับโดยเนื้อเรื่องของมันจะอยู่ในยุคแห่งโลกอนาคตนะครับออกแนวไซไฟไซเบอร์พังพวกนี้นะครับ โดยตัวละครที่เราจะเล่นดังกล่าวนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า m i ์ s Kilo นะครับเป็นแผงนับปัดบอกความเร็วรถยนต์นะครับ <c oughs> เอ้ยไม่ใช่เป็นนี่เอเจนต์ Agent ครับ Agent, เอเจนต์ที่ทำงานให้กับองค์กรยูโรคอปนั่นเองนะโอเค่าเรามาดูแคมเปญกันนะแล้วก็ไปที่นิวเกม อันนี้ผมได้ทดสอบอเล่นเกมก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามันเล่นได้หรือเปล่านะโอเคปะอ่าเล่น normal นี่แหละในปีในปีสองพั the world's largest corporate merger leads to the creation of euro corp The company is the first to spearhead the development of a biodigital implant, the Dart Chip, fueled in by adrenaline. It experience connectivity with the dataverse, rendering all digital devices obsolete. Nations lose their relevance in a world dominated by these massive corporations. The world population swells to 15 billion. 57% are chipped and linked to their preferred corporation. the rest are digitally locked out, out of sight and out of mind. industrial espionage reaches unparalleled heights. covert agents are mobilized to protect and serve their interests. you are one of the chosen few. an agent. ที่ไหนวันเนี้ยเริ่มมาก็ต่อยกูเลยโอ้ยเบาๆหน่อยก็ได้พี่ทำอะไรให้คุณน่ะเอาเอาโอ้ยเอาต่อยเออโอ้ยเอาเออเอาเออเข้าไป เออโอ้โหเสกปลายคางแม่เจ้าเขาทำอะไรให้มึงเออเขาทำอะไรให้มึงเฮ้ Are you in there นี่เน่ยเฮดบัตไปเลยอ๋อเอายังมืนมืนเอาเข้ามาเข้ามานี่เนี่ยส้นตีนถีบหน้าเลยโอเคเอาละอึดดึงมันดึงดึงเอ้ยอ่าโอเคโอเคหัก อะไรโอ้ยเจ็บมือเจ็บมือเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกแก๊จพิษป่ะวะโอเคออกไปจากที่นี่กันนะครับกดชิพวิ่งโอเคกดคอนโทรลสไลด์โอย้ยโดนยิ้งอ้าวโอ้ยโอ้ยยมีกันหน่ำเลยไอเดี๋ยว โอ้ยทำไรให้มึงวะฮะโอเคระโดดสเปซบาร์นะครับอ่ากดโอเพนเปิดประตูอื๊ดทำไมกันยากเย็นอย่างนี้วะเอออ่าโอ้โหแม่เจ้าโอ้ยแฮกเอ่ออันนี้คือระบบการแฮกอาวุธนะครับเพื่อให้มันยูดการทำงานโอ้ยเอ้า ไม่เกรงใจกูเลยปปปอะไรอะอะไรอะอะไรอีกอะ,ะโอเคแฮกคหยุดการทำงานแฮกคโอเคหยุดการทำงานคือชิปอ่าที่เรา,อาเอเจนต์คนนี้นะครับมีดัชชิป6.1อยู่ในหัวนั่นเองนะนน Okay, โอเคกดชิปทะลุประตูไปุง้ไปสูงไปเอา้าโอ้ตายไหมเนี่ยโอ้โอ,โอ,อ้อะไรอ่ะที่นี่ที่นี้มาโซนหนึ่งเวกัปคอยางรถยนต์บทบทที่หนึ่งโอเค เป็นปืนสั้นที่ชื่อว่า F3 นะครับอาวุธอันนี้มันสามารถเปลี่ยนเป็นได้สองโหมดนะโหมดแรกก็คือยิงทีละนัดโหมดที่สองก็คือยิงทีละสามนัดนั่นเองนะฮะโอเคอ้าวไอ้น,นี่ยังกระตุกกระดิกอยู่เลยปันดีลาตีสวัสด์ที่เราเห็นอยู่ตรงข้างมุมขวาล่างนี้นะครับ มันจะเป็นดารทตอเวอร์เลนนะซึ่งเวลาที่เรากดใช้ปุ๊บเนี่ยมันจะแสดงผลเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะซึ่งคล้ายๆกับโหมดเอ็กซ์เลน์นั่นเองนะแหละเราไปทางไหนต่อออใครอะลีรีแล้วพาวเว์ ให้อ๋อคือให้ให้เปิดพลังงานนั่นเองนะลางนี่โเ้ยมาเอาแหละอ่ะกดปุ่ม power ประตูเปิดแล้วนะครับปโอเคลงบันไดจะโดดไปเลยก็แล้วกันโดดเลยโอ้โอเคอ๋ออยู่นี่นี่เองทำอะไรจ๊ะ อะไรจ้ากูรู้กูเห็นกูเป็นเ็วจิตสัมผัสไม่ต้องซ่อนนี่แน่เฮ็ดช็อตไปเลยอ้ยอุ้ยมามีดัสโอเวอร์เลยครับเอ็กซ์เลโมดโอเค นี่แนะ่ะบึ้งไปเลยถังแก๊สอ่ะอ่าเดี๋ยวก่อนนะนี่แบบสามอะฮะอันนี้จะเป็นอาวุธที่ชื่อว่าคุซานากิแอซซัลเลฟเฟลนะครับปืนนี้สามารถเปลี่ยนได้สองแบบ แบบแรกก็คือยิงแบบทะลุทะลวงนะครับทะลุก,กำแพงได้แบบที่สองก็คือยิงปูออตโต้นะครับอ่ะเฮ้ยอุ้ยเอา้าทำลายประชาชนนี่แน่นี่แน่นแนทำลายประชาชนอา้า ก็และเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องขึ้นไปทางด้านบนนะด้านบนนะไหนมานี่เนี่ยยิงทะลุได้ด้วยนี่นี่ครับไปขึ้นขึ้นข้างบนต่อไม่ไงแล้วเหออยู่ไหนอ่ะ ไหนอ่ะโอ้ยซ่อนอยู่ในประตูหมดเฮ้ยนี่แนะ่บึ้งไปเลยนี่ครับหมดนี้นะครับดีดีใช้ใช้งานดีเหมือนกันครับทะลุกำแพงไปขึ้นบันไดต่อทางไหนจ้ะ อะไรอ่ะโอเคเฮดช็อตกดชิปโอเคทะลุกำแพงโอ้เอ้าที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีอเอ้าโอ้ย security go ahead and clean up the proving grounds sit down kilo i need your post mission stats เมืเอ่อกี้ทดสอบเหรอโอ้โหนี่ทดสอบเหรอยิงกูแทบจะอากเลือดแม่เจ้านั่งก็นั่ง come on take a seat i need your stats right away โอ a ค Ah. subject is secure data สรุปผลสรุปผลการปฏิบัติงาน didn't. whoa that's odd wait uh, let me just unusual activity I'm gonna have to keep an eye on that okay this part is classified but protocol states that what you're lecturing me on protocol for my project out <laughs> you're very Everybody you. of valuable. piece wants a อยู่กันอยู่กันสองต่อสองสสจะทำอะไรจ๊ะ Tell you what, Kilo. อ่ How about I give you something instead? ทำอะไรจ๊ะจะผสมสีหรือจ๊ะ <c oughs> อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอ,อย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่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  Hello, Lily. You know Agent Merritt, don't you? เราคนนี้ใครอ่ะ famous dr lily draw hello jack merritt this is a surprise i want to see how my new prodigy is performing oh, you this know this... i've had my doubts but i've got to tell you it's yeah, going yeah, to revolutionize Denham the chip industry ceo hong and this guy he just keeps on surprising us Right, P. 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 No. ready for assignment he did well but i'm still tweaking it time for tweaking is over lily we need to talk mass implementation for DART 6 in all agents. What we need is more time, Jack. We're not ready. That's not my impression. Uh -huh. Kilo proved DART 6 works. keeping mm -hmm. Unless... So, I'm missing. so then, Kilo. Kilo. keep surprising us. Volunteering uh. well, to sign up for the prototype despite the risk of brain cancer. Our real prodigy, alright? Or was it the thought of getting your head examined by the very lovely Dr. Droll? Oh. Yeah. I'd buy that. What? Nothing. Dr. Droll. Kilo. Lily here is not sure you're ready for a field mission. Huh? But Merritt thinks otherwise. And I'd like to find out if he's right. I've got this little thing coming up that you'd be just perfect for. Meet Gary Chang. Chief tech engineer at Aspari, They're equivalent to Lily here. Aspari, my sources indicate he's working on something that's just a little bit too much like the Dart Six. It's a clear patent infringement. Actually, it's worse than that. We're starting to think that someone in our court is leaking data. We got a leak, a rat, a mole. That's not possible. know Well, the point is, if they beat us to the punch, their agents get the edge over ours. And I won't permit that. I want this dealt with now. Uh, Everything's set. We're leaving tonight. you and me, Kilo. I don't like this, Jack. Kilo's not stabilized yet. He could glitch out. Your corp has an excellent safety record, Lily. You should know that. Kilo, go over to Aspari with Merit. for <laughs> We're on the verge of something great. Let's not mess it up. Oh, <laughs> Someone fixes up with an asafari copter, waiting <c Risky> for us on the roof come on show me how great you are what right. what <coughs> database access is restored next stop, far South city I thought I been เมืองแห่งเมืองแห่งนางฟ้า I a แอม e a p o ว็บประมาณมีม a r ส s ต a c e ที่หนึ่งอ This human suicide อันนี้เหมือนจะเป็น area, ทดสอบการ <begin> ใช้โหมด suicide นะ Okay. Dart tactical overlay is available for enhanced combat effectiveness. When active, this mode tracks strategic objects and enemy positions, even behind cover. Dart overlay also enhances agent damage resistance, responsiveness, and breach capacity. This is crucial for your survival in combat. Starting test. Suicide, the วิธีการใช้โหมดซูสไซเนี่ยครับอย่างแรกเลยก็คือในกรณีที่ศัตรูอยู่ด้านหลังของกำแพงนะให้เราเปิดโหมดดั๊ดโอเวเลขึ้นมาแล้วก็กด F เพื่อทำการซูไซนะครับเท่านี้ศัตรูก็จะเป็นไมเกรนโอ้ไมเกรนขึ้นสมอง application always affects the area surrounding the target oh, oh, suicide, can use, can use, uh, practice area complete breach applications are powered by adrenaline optimal use in combat will refill your breach applications faster Enter the challenge area to test the full potential of the suicide application. Okay. Breach spikes occur when you perform a perfect breach. For this challenge, you must eliminate the minimum number of acquired targets. Your performance will be evaluated. อ๋อโอเคเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะมันมีอยู่ทั้งหมด8ตัวอ้ามายเกรนขึ้นหัวเออตายอ้ามายเกรนเออเอาเหลือตัวหนึ่งอ้าครบ ก็นี่ครับก็คือการใช้โหมดซูซายนะโอเคไปเปอฟอร์แมนซ์เพอร์เฟอ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ